สวัสดีครับ วันนี้ครูบรรจงจะมาสอนเรื่องการใช้โปรแกรม Microsoft Word เบื้องต้นกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูจะมาสอนการใช้งาน Microsoft Word เบื้องต้นกันนะครับ เย่ ผมอยากเรียนพอดีเลยครับ
ขั้นแรกเราต้องเปิดโปรแกรม Word ก่อนครับ อ๋อ คลิกตรงนี้ใช่ไหมครับครู
ใช่แล้วครับ นับ
นี่คือหน้าต่างหลักของ Word มีแถบเมนูด้านบน และพื้นที่พิมพ์ตรงกลาง
เข้าใจแล้วค่ะครู
ต่อไปลองพิมพ์ข้อความลงไปดูครับ ครับครู เดี๋ยวผมลองพิมพ์เลย
หนูอยากลองด้วยค่ะ
ผมลองพิมพ์แล้วครับครู ดีมาก นี่แหละ คือการเริ่มต้นใช้ Word
เยี่ยมเลยนัด
เยี่ยมมากนัด พิมพ์ได้ถูกต้องแล้วครับ ขอบคุณครับครู ผมจะลองพิมพ์เพิ่มอีกหน่อย
ครูขาหนูอยากลองทำบ้างค่ะ
เราสามารถตกแต่งข้อความได้ เช่น ทำตัวหนา หรือเปลี่ยนสี โอ้โหแบบนี้จะทำให้เด่นขึ้นใช่ไหมครับ ใช่แล้วถูกต้องครับ
แค่คลิกตรงนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วค่ะ
ว้าว ข้อความดูเด่นขึ้นจริง
เมื่อทำเสร็จอย่าลืมกดบันทึกไฟล์นะครับ จะได้ไม่หาย ต้องกดปุ่มเซฟใช่ไหมครับ ถูกต้องเลย
หนูกดบันทึกแล้วค่ะครู
ดีจัง แบบนี้งานก็ปลอดภัยแล้ว
ยอดเยี่ยมมาก
ทำได้ดีมากครับทุกคน ขอบคุณครับครู หนูรู้สึกว่า Word ใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้การพิมพ์ การตกแต่ง และการบันทึกไฟล์แล้ว ฟังดูไม่ยากเลยครับ
ใช่ค่ะ เข้าใจง่ายมากเลย
หนูเข้าใจวิธีใช้ Word ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ คราวนี้ผมมั่นใจว่าจะใช้ได้จริงแล้ว
ดีมาก ครูภูมิใจในตัวพวกเธอจริง
วันนี้ทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมาก ครูภูมิใจจริง ๆ ขอบคุณครับครู
สนุกมากเลยค่ะ
วันนี้ทุกคนเก่งมากครับ ใช้ Word เบื้องต้นได้แล้ว
ผมพร้อมเอาไปใช้จริงแล้วครับ
หนูก็เหมือนกันค่ะ
หวังว่าแอนิเมชันเรื่องการใช้โปรแกรม Word จะช่วยให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ และเข้าใจโปรแกรม Word มากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ